สวัสดีครับ พบกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับ วันนี้ก็เป็นวันดีครับวันที่ 28 เดือนกรกฎาคมปีพุทธศักราช 2565 นะครับ ก่อนอื่นเนี่ย เนื่องในมหามงคลสมัยวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว 28 กรกฎาคม 2565 นะครับ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนานด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าเปลวสีเงิน วันนี้วันมงคลครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณเปลวก็หยิบยกเอาเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับบูรพมหากษัตริย์ของไทยเราเนี่ยมาพูดคุยกันนะครับบางท่านที่อาจจะไม่รู้จักเรื่องราวเชิงประวัติศาสตร์เดี๋ยวฟังเรื่องนี้นะครับฟังคอลัมน์ในวันนี้ แล้วจะเกิดความรู้สึกรักเคารพแล้วก็บูชาสถาบันที่คนไทยเรารักยิ่งชีพเลยก็คือสถาบันพระมหากษัตริย์ขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ หัวข้อที่คุณเปลวให้ไว้คือคำสารภาพพระเจ้าสีป่อ ก่อนอื่นเนี่ยต้องตั้งคำถามก่อนนะครับว่าพระเจ้าสีป่อเนี่ยเป็นใคร พระเจ้าสีป่อคือพระมหากษัตริย์พระองค์สุดท้ายของประเทศพม่านะครับ คุณเปลวเริ่มต้นอย่างนี้ครับ ในโอกาสมงคลเช่นนี้เนี่ยนะครับเราควรจะนำเอาเรื่องดีๆเอาเรื่องที่เป็นข้อคิดเอาเรื่องที่เป็นข้อควรคำนึงถึงชาติบ้านเมืองในด้านดีๆเนี่ยเอามาคุยกันนะครับแต่ว่าก่อนจะคุยเนี่ยคุณเปลวบอกว่าขอปรารภสักเล็กน้อยก็แล้วกัน คือมันเป็นเรื่องที่ น่าเห็นใจอย่างหนึ่งนะครับเรื่องน่าเห็นใจของคนบางคนของคนบางพวกคืออย่าว่าแต่ว่าไม่เคยศึกษาเรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติบ้านเมืองของตัวเองเลยนะครับ แม้กระทั่งรกรากแห่งโคตรเหง้าของตัวเองเนี่ยก็ไม่คิดที่จะรู้ แล้วก็ไม่คิดที่จะศึกษาด้วยซ้ำไปความผิดแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ความผิดของเด็กเขาไม่ใช่นะครับแต่ว่าเป็นความผิดของผู้ที่เป็นผู้ใหญ่ผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่ที่ไม่รู้จักการบ่มเพาะไม่รู้จักการปลูกฝังลูกหลานเนี่ยให้รู้ถึงรากเหง้าชาติตระกูลของตัวเองตั้งแต่เยาว์วัยนะครับ ทีนี้พอลูกหลานเนี่ยพอโตขึ้นมาแล้วก็เลยโตแบบไม้ ที่มีแต่รากฝอย ทะลึ่งดอกทะลึ่งใบอยู่ได้ไม่นานก็แห้งไปเหี่ยวเฉาไปแล้วก็รอวันเน่าตายในที่สุดนะครับ แต่เอาละครับไม่ต้องห่วงแล้วครับเพราะอะไรครับเพราะว่าชาติไทยเพราะว่าแผ่นดินไทยที่ บรรพกษัตริย์แต่ละพระองค์ของเราทรงสร้างทรงกอบกู้ทรงรักษา ทรงสืบสานต่อกันมาณแต่กาลสุโขทัยตราบณปัจจุบันรัตนโกสินทร์แลสืบต่อไปเนี่ยนะครับ ชาติไทยประเทศไทยแผ่นดินไทยจะไม่มีวันล่มสลายและก็กลายเป็นของชาติอื่นอย่างเด็ดขาดไม่มีวันครับ เพราะอะไรเลยครับ เพราะว่าเรายังมีลูกหลานส่วนใหญ่ที่ได้รับการบ่มเพาะ ให้เป็นไม้สายพันธุ์รากแก้วไงล่ะครับ สายพันธุ์รากแก้วเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งมีแก่นรากแก้วก็ยิ่งสยายออกไปแล้วก็หยั่งลึกแล้วก็ยึดแผ่นดินแล้วก็ยึดชาติเอาไว้ไม่ยอมให้ชาติไหนเนี่ยเข้ามาเป็นเจ้าเข้าครองได้ชนิดวางชีวิตเป็นเดิมพันกันเลยนะครับ แผ่นดินไทยในความเป็นชาติในความเป็นพระศาสนาในความเป็นพระมหากษัตริย์เนี่ยไม่ว่าใครก็อย่าหมายที่จะนำไปจิ้มก้องใครไม่มีทางและไอ้ที่กำลังคบคิดกันว่าจะแบ่งแยกจากราชอาณาจักรไทยให้กลายไปเป็นสาธารณรัฐนั้นนะครับไอ้นั่นก็อย่าหมายเลยครับเว้นแต่ว่าคนนั้นเนี่ยถ้าอยากจะวิบัติถ้าอยากจะชิบหายถึงขั้นตายยกโคตร ก็เชิญ ทีนี้คำถาม เปรียบเทียบกับประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างพม่าเนี่ย ต้องสิ้นชาติต้องสิ้นกษัตริย์เพราะอะไรนี่เป็นคำถามนะครับ คืออย่างนี้ครับ ราชวงศ์อลองพญาที่บอกว่าเกลิกไกลต้องวิบัติล่มสลายตามประวัติศาสตร์เนี่ยก็บอกได้นะครับว่าเป็นเพราะว่ารบสู้อังกฤษไม่ได้เรื่องนี้ผมไม่เถียงผมนี่หมายถึงคุณเปลวนะครับผมไม่เถียงแต่วันนี้เนี่ยอยากจะให้รับรู้จากปากคำของพระเจ้าทีบอหรือพระเจ้าสีป่อซึ่งเป็นกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่ากันเอาเองกันแล้วกันนะครับว่าคนที่ลบหลู่บุญญาธิการของพระมหากษัตริย์ไทยเนี่ย ผลลงท้ายที่ได้รับคือแบบไหน จริงๆแล้วเรื่องที่ผมนำมาเล่าเนี่ยผมเคยเล่าไว้เป็น10 ปีแล้วนะครับ แล้วก็มีผู้นำไปแชร์ต่อมากมายเลยทีเดียวแต่ว่าวันนี้จะขอ กรอหนังกลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วกันเพื่อให้ได้ใคร่ครวญแล้วก็ทบทวนกันอีกทีหนึ่ง เรื่องนี้เป็นเรื่องจากหนังสือชื่อว่า The Glass Palace นะครับซึ่งเขียนโดยนักเขียนชาวอินเดียชื่อว่าอามิตาฟ เขียนขึ้นมาเมื่อราวๆปี 2543 ประมาณนั้นนะครับแล้วคุณภูมิชัยล่ำซำเนี่ยท่านอ่านแล้วก็แปลมาให้ผมอีกทีหนึ่ง ก็อ่านกันอีกรอบหนึ่งกันแล้วกันนะครับเนื้อหาใจความว่าอย่างนี้ครับ เขาตั้งคำถามก่อนว่ากษัตริย์พม่าเนี่ยคิดอย่างไรกับพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวคิดอย่างไร เป็นความจริงอีกด้านหนึ่งซึ่งคนภายนอกเนี่ยไม่มีโอกาสรู้ว่ากษัตริย์พม่าเนี่ยคิดอย่างไรต่อไทยต่อพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยเรา ซึ่งพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์นั้นและในเวลานั้นในขณะนั้นเนี่ยก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว มันเป็นข้อเท็จจริงทางประวัติศาสตร์ซึ่งมีบันทึกอยู่ในหอจดหมายเหตุในพระราชวังของพม่าเขานะครับกษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่าและของราชวงศ์อลองพญาซึ่งมีพระนามว่าพระเจ้าทีบอ หรือว่าพระเจ้าสีป่อเนี่ยท่านที่เคยอ่านเที่ยวเมืองพม่าของ สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพก็คงจะจำกันได้นะครับว่าพม่าเสียเมืองให้อังกฤษประมาณปีพุทธศักราช 2429 ตอนนั้นเนี่ยระบบกษัตริย์ของพม่าล่มสลายนะครับ พระเจ้าสีป่อถูกอังกฤษจับไปขังอยู่ในคุกที่ประเทศอินเดียนานเกือบ 30 ปี ก่อนที่จะเสด็จสวรรคตเมื่อปีพุทธศักราช 2458 อมิตาฟเนี่ยเขียน เกี่ยวกับเรื่องการเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่หนึ่งของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวผ่านการคิดสะท้อนของพระเจ้าสีป่อโดยไปหยิบยกเอาชะตาชีวิตเอาชะตาชาติของตัวเองเนี่ยเปรียบเทียบ เนื้อหาบอกว่าอย่างนี้ครับ มีการตัดสินอนุญาตให้ส่งหนังสือพิมพ์จากบอมเบย์ไปยังเคหาสน์อัลแลมพร้อมกับเที่ยวเรือขนส่งเนื้อหมูของพระเจ้าสีป่อ หนังสือพิมพ์ปึกแรก อ่านพบรายงานข่าวที่ทำให้จิตใจจดจ่อหมกมุ่นมันคือข่าวบรรยายการเสด็จประพาสยุโรปของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฬาลงกรณ์แห่งกรุงสยาม นี่นับเป็นครั้งแรกที่พระราชวงศ์เอเชียเสด็จพระราชดำเนินเยือนยุโรปอย่างเป็นทางการ การเสด็จประพาสเนี่ยกินเวลานานหลายสัปดาห์นะครับแล้วก็ตลอดช่วงเวลานั้นไม่มีสิ่งอื่นใดเลยที่จะมาครอบงำความสนพระทัยของพระเจ้าสีป่อได้อีกเลย ที่กรุงลอนดอนครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฬาลงกรณ์ประทับณพระราชวังบักกิงแฮม ที่ออสเตรีย ทรงรับการถวายการต้อนรับสู่ออสเตรียโดยสมเด็จพระจักรพรรดิฟรานโจเซฟ ที่ประเทศเดนมาร์กทรงรับการถวายพระราชมัยตรีโดยกษัตริย์แห่งเดนมาร์กณกรุงโคเปนเฮเกน และก็ประธานาธิบดีฝรั่งเศสถวายพระราชทานเลี้ยงที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส ส่วนที่ประเทศเยอรมนี พระเจ้าไกเซอร์วิลเฮมทรงยืนคอยรับเสด็จที่สถานีรถไฟจนกระทั่งขบวนรถไฟพระที่นั่งของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจุฬาลงกรณ์แล่นเข้าเทียบ พระเจ้าสีป่อเนี่ยทรงอ่านรายงานข่าวครั้งแล้วครั้งเล่ากระทั่งทรงจดจำขึ้นพระทัย เพียงมินานมานี้ที่พระเจ้าอลองพญาผู้ทรงเป็นสมเด็จทวดของพระเจ้าสีป่อและพระเจ้าพระขยีดอผู้ทรงเป็นสมเด็จปู่เนี่ยได้กรีธาทัพเข้ารุกรานสยาม บทขยี้กองทัพอยุธยาปลดกษัตริย์ผู้ครองบัลลังก์และปล้นสะดมกรุงศรีอยุธยาซึ่งเป็นเมืองหลวงเก่าของสยาม และผลภายหลังคืออะไรนะครับ ผู้ที่มีบรรดาศักดิ์ซึ่งถูกปราบพ่ายแพ้เลือกพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ใหม่บางกอกกลายเป็นเมืองหลวงแห่งใหม่แล้วต่อมามันเป็นเพราะว่าพระเจ้าแผ่นดินพม่าเพราะบรรพกษัตริย์ของพระเจ้าสีป่อเพราะพระราชวงศ์คองบอง สยามจึงได้มีพระราชวงศ์ปัจจุบันและกษัตริย์ผู้ครองแผ่นดิน วันหนึ่ง พระเจ้าสีป่อรับสั่งกับลาวพระราชธิดาว่าเมื่อครั้งที่บรรพกษัตริย์ของเรา พระเจ้าอลองพระยาผู้เกรียงไกรยก ทัพรุกรานสยาม พระองค์มีพระราชสารถึงพระเจ้าแผ่นดินกรุงศรีอยุธยา ซึ่งพระราชสารฉบับนี้เนี่ยนะครับฉบับคัดลอกเนี่ยเก็บอยู่ที่หอจดหมายเหตุในพระราชวังของพม่าเขา พระราชสารมีใจความว่าอย่างนี้ครับ หาได้มีความเป็นคู่ขันแข่งในพระเกียรติยศและบุญญาธิการระหว่างเราทั้งสองไม่ การวางพระองค์เทียบข้างพวกหม่อมฉันเป็นการเปรียบพระยาครุฑของพระวิษณุกับนกนางแอ่น พระอาทิตย์เปรียบกับหิ่งห้อย พฤกษเทวดาแห่งสวงสวรรค์เปรียบกับไส้เดือนดิน พญายุงทองทัตตรัฐะเปรียบกับแมลงเสพคูด นั่นแหละครับเป็นวาจาที่บรรพกษัตริย์ของเราตรัสกับพระเจ้ากรุงสยามทว่าบัดนี้เนี่ยพวกเขากลับได้ไปนอนพำนักในพระราชวังบักกิงแฮม ในขณะที่พวกเราเนี่ยถูกฝังจมราบอยู่ในกองมูลสัตว์อย่างนี้ บุญญาบารมีและพระบรมเดชานุภาพด้วยพระเกียรติก้องแห่งพระมหากษัตริย์ไทยเป็นฉันใด อยู่เหนือการลบหลู่และผู้คิดล้มล้างจะมีผลฉันใดแม้ในประวัติศาสตร์พม่าเองก็ยังต้องยอมรับ ผู้ที่รุกรานสยามบทขยี้กองทัพอยุธยา ปล้นสะดมกรุงศรีอยุธยา ปลดกษัตริย์ผู้ครองบัลลังก์แล้วผลที่ตัวเองต้องได้รับ ก็ดังคำสารภาพของนักโทษประหารพระเจ้าสีป่อนั่นแหละครับว่าพวกเขากลับได้นอนพำนักในพระราชวังบักกิงแฮมขณะที่พวกเราถูกฝังจมราบอยู่ในกองมูลสัตว์เยี่ยงนี้ นี่แหละครับคุณเปลวถามว่าเป็นยังไงบ้างครับ ผมไม่ได้บอกให้ใครเชื่อนะครับ แต่บอกให้นำไปใคร่ครวญแล้วก็ไปทบทวนว่าประเทศในอินโดจีนเนี่ยไทยพม่าลาวเขมรรวมทั้งประเทศในคาบสมุทรมาลายูทั้งหมดนะครับมาเลเซียสิงคโปร์อินโดนีเซียเนี่ย มีเพียงชาติเดียวเท่านั้นที่ไม่ได้ตกเป็นเมืองขึ้นของพวกตะวันตกก็คือชาติไทย ที่ไทยเราไม่ตกเป็นอาณานิคมตะวันตกก็เพราะว่าไทยเนี่ยถ้าตั้งคำถามว่ารบสู้กับฝรั่งเศส รบสู้กับอังกฤษได้ตั้งคำถามแบบนี้ เราสู้ได้หรอครับเปล่าเลยครับ เราสู้ไม่ได้หรอกครับ และเพราะอะไรล่ะครับไทยถึงดำรงความเป็นไทยอยู่ได้คำตอบก็คือเพราะบุญญาบารมีและพระบรมเดชานุภาพแห่งพระมหากษัตริย์ไทย เป็นเพราะบุรพกษัตริย์แต่ละพระองค์มีพระญาณอย่างรู้อนาคตที่เรียกกันว่าวิสัยทัศน์ในปัจจุบันนี้ ทรงเรียนรู้และทรงเปิดกว้างในทางประยุกต์วัฒนธรรมไทยให้เข้ากับวัฒนธรรมตะวันตก ทรงหมุนตามโลกแต่ไม่ทรงหลงโลก สรุปโดยธรรมะนะครับในความเป็นพุทธมามกะเนี่ยคุณเปรบอกว่าพระมหากษัตริย์ไทยแต่ละพระองค์จะทรงยึดมรรคแปดเป็นแกนในวิเทศบาย นั่นจึงไม่ต้องสงสัยเลยนะครับว่าบุญญาบารมีและพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์ไทยนั้นมาจากไหน เอาอย่างนี้ครับ ธัมโมหเวรักขติธรรมจารีธรรมะย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม อันพระมหากษัตริย์ของไทยแต่ละพระองค์ทรงแน่วแน่มาตลอดนะครับแล้วก็เป็นที่ปรากฏชัดแล้วว่า พระประถมบรมราชโองการของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเมื่อวันที่ 4 พฤษภาคม 2562 เราจะสืบสาน รักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป นั่นแหละครับ นั่นคือตามครรลองมรรคแปดเรียกว่าเป็นบุญญาบารมีป้องภัยไทยดำรงไทยอย่างยั่งยืนเพราะฉะนั้น ใครก็ตามนะครับที่คิดร้ายที่จะทำลายชาติ ศาสตร์พระมหากษัตริย์ร้ายนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็นวิบัติที่สะท้อนกลับเข้าตัว กษัตริย์องค์สุดท้ายของพม่านี่แหละครับคือใบการันตีครับ